ตรวจสอบมันกันนะ ฝนตก ฮั่วบ่ ช่างเพิ่นนั่น อันเป็นฮูไว้นะ แต่ว่าฝนมันบ่แฮง มันกะส่ำนี้ เฮาก็ ถ้ามันตกแฮงๆ เฮาจั่งสิพอเบิ่งได้เนาะพี่น้อง เนี่ยที่มันเป็นฮูไว้ เป็นหยังเพิ่นจั่งอันบ่อุดฮูหม่องหั้นเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันตรงกับบานเกล็ดหน้าต่างไหมค่ะ เพิ่นบอกว่ามันจะไปปิดหน้าต่างยากนะคะ เพิ่นก็เลยบ่อันนั้น เพิ่นก็ว่ามันบ่ฮั่วดอกว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็ฝนตกค่อยๆ แต่ตกแฮงๆ แบบว่ามีการสาดไปนะ ก็จั่งมาทดสอบเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่คันฝนตกแฮงๆ ก็เป็นยามกลางคืนเนาะ ก็บ่ได้ออกมาสำรวจเบิ่งล่ะพี่น้อง <laughs> ก็ปล่อยเลยตามเลย แต่ว่าก็คิดว่ามันคือสิบ่มีปัญหาดอกพี่น้อง คงจะไม่มีปัญหาหรอกค่ะ <laughs> ฝนตกพอยุงหลายๆ พอเย็นๆ นี่ล่ะพี่น้อง ยุงหลายหลาย หน้าฮ้อนใส่หน้าฝนจั่งซี้ หม่องใดก็ได้ ยุงเยอะมาก พอได้ซุ่มได้เย็นพี่น้อง บักม่วงกะถืกตัดหลายกะบ่เป็นหมากเป็นหน่วยให้ คือสิลงลักษณะนี้บ่ คือสิแฮงบ่น้อ มื้อแลงนี่ เบิ่งแล้วสิ หรือว่าสิตกอยู่ส่ำนี้น้อ ตาเบิ่งฟ้าก็แลอยู่เด้อพี่น้อง พุ้น ฟ้าแลอยู่เด้อ เพิ่นก็ย้อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กล่ะ ส่ำนี้ล่ะ พอได้ซุ่มได้เย็นไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่ง พุ้น แลมาอยู่ เบิ่งทรงก็สิ เอา คันบ่ตกกัน คันบ่ตกซ่าๆ ส่ำนี้เพิ่นก็สินำลงให้อยู่ดอกติ คิดว่าหวา บ่กล้าออกไปดอก ฟ้าบ่ฮ้องก็ได้ ก็ <laughs> ย่างสำรวจเบิ่งว่าแบบเฮือนเฮาสิเป็นจั่งใด โอเค ก็ผ่านค่ะ บ่มีปัญหา ฝนตกแฮงก็คือสิบ่มีปัญหาดอกติ จั่งสิหาเงินมาเฮ็ดให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง สู้ๆ ไปนำกัน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่โพสต์คลิปออกใดออกไปกะมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ เฮาช่องน้อย เราช่องเล็ก เราก็ต้องดันกันไป เฮาถ้าคล้องช่องใหญ่ให้มาคอมเมนต์ให้เฮา มากดใจ กดไลค์ กดแชร์ กดหยังให้เฮา เพิ่นบ่มาเฮ็ดดอก พี่น้องช่องใหญ่นั่นล่ะ มีแต่ช่องน้อยๆ เฮานี่ล่ะ ดันกันไปเนาะค่ะ โอเค ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า